สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยังนั่งอยู่ที่ Sailimu ซึ่งถือว่าเป็นทะเลสาบที่สวยที่สูง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของปีมากที่สุดนะครับ ทะเลสาบ Sailimu นั้น กว้างประมาณ ยี่สิบห้า กิโล และก็ยาวประมาณ สามสิบสอง กิโล มีพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร ที่นี่นั้นสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรครับ ถือว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่สูงที่สุด ในบริเวณนี้ครับ ทะเลสาบอันนี้อยู่ริมเส้นทางสายไหมครับ ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่า สิ่งที่ซินเจียงมี คือธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเรา เห็นภาพธรรมชาติเหล่านี้ ก็คงจะนึกออกนะครับว่าที่นี่นั้นกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่นี่นั้นกลายเป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์ ที่ทำให้ เราผู้คนไม่ว่าจะเป็นคนท้องถิ่น คนต่างถิ่น หรือคนต่างชาตินั้นให้ความสนใจมาที่นี่ ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปศุสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทุ่งหญ้า และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ถือว่ามีเอกลักษณ์ วันนี้การท่องเที่ยวที่เราคิดว่าเราจะเที่ยวเราจะดูเราจะศึกษาเฉพาะ ในสิ่งที่เราคุ้นเคยนั้นคงจะไม่มีนะครับประเทศไทยเรานั้นคงจะต้องมาดูนะครับว่า สิ่งที่เราน่าจะใช้ ในสิ่งที่เรามีนั้นก็คือประสบการณ์ ในสิ่งที่เรามีนั้นคือการตลาด แล้วก็การบริหารนั้นจะมาใช้ สิ่งที่เกิดขึ้นในซินเจียงอย่างไรวันนี้ชื่อของซินเจียงนั้นกระฉ่อนไปทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของชนชาติ สิ่งแวดล้อม หรือความมีเอกลักษณ์ ซินเจียงนั้นถือว่าเป็นประเทศ หนึ่งประเทศเลยทีเดียวเพราะว่าซินเจียงนั้นใหญ่กว่าประเทศไทยถึงสามเท่า เราจะใช้ สิ่งแวดล้อมแบบนี้ ขยายธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวเข้ามาได้อย่างไรเป็นสิ่งที่น่าคิดการท่องเที่ยวนั้นไม่มีพรมแดนนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือการท่องเที่ยวคนไทยนั้นทำได้ดี ขยายการท่องเที่ยวของไทยนั้นไปสู่ประเทศข้างบ้านแต่ประเทศที่ไกลออกไป จากประเทศไทยนั้น เราทำอย่างไร จะให้เกิดเป็นประโยชน์ทำให้ตรงนี้นั้นกลายเป็นผลประโยชน์ที่ประเทศไทย ฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยว หรือบริษัทที่ทำทางด้านการท่องเที่ยวนั้น มาศึกษาดูนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างหลังผมนั้นมีอะไรที่น่าจะทำเป็นประโยชน์ได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ